สวัสดีค่ะพี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเคสเล่าเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขายหมูปิ้งนะคะ เป็นโรงงานขายหมูปิ้งขายส่งนะคะว่าต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่เก่งสรุปให้ฟังประมาณนี้นะคะคือลูกค้าค่ะเป็นโรงงานนะคะผลิตหมูปิ้งนมสดเสียบไม้แล้วก็ขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าไปขายต่อนะคะทำลักษณะเป็นการแพ็คมือนะคะแล้วก็ใช้เครื่องจักรที่ไม่ได้เป็นเครื่องจักรใหญ่มาก ก็ทำกันในครอบครัวเล็กๆนะคะแต่ว่ายอดขายก็เกิน1.8 ล้านไปหลายปีนะคะ ทีนี้ค่ะลูกค้าก็อยากรู้ว่าธุรกิจของตัวเองค่ะต้องจดเข้า VAT หรือเปล่านะคะก็เลยโทรปรึกษาพี่เก่งพี่เก่งก็เลยได้ถามว่า packaging ที่เราขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าไปขายต่อเนี่ยนะคะเขาแพ็คของยังไงบ้าง ลูกค้าก็บอกว่าก็เป็นการใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เป็นซีลนะคะซีลสูญญากาศไป ก็เลยทำให้ลูกค้าท่านเองก็มีความสับสนนะคะว่ามันต้องจดเข้า VAT หรือเปล่า เพราะว่าถ้าจดเข้า VAT เนี่ยค่ะเขาต้องจ่ายย้อนหลังค่อนข้างจะเยอะนะคะ เนื่องจากว่าก็ทำธุรกิจมาหลายปี แล้วก็ยอดขายเกิน1.8 ล้านมานานแล้วนะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะก็เลยไปเช็คกฎหมายจากเว็บไซต์ของสรรพากรนะคะก็ได้ข้อมูลที่เป็นระเบียบของสรรพากรพูดเรื่องของการทำสินค้าเกษตรเนี่ยนะคะ ว่าเข้าเงื่อนไขยังไงบ้างที่ต้องจดเข้า VAT นะคะ ก็เป็นคำสั่งของกรมสรรพากรนะคะที่ป 29/2535 นะคะ ข้อ 1 แล้วก็วงเล็บ 1 นะคะ ซึ่งก็จะมีข้อความว่าการขายสัตว์ไม่มีชีวิตเนื้อต่างๆนะคะ ของสัตว์ไข่น้ำนม และวัตถุดิบผลพลอยได้นะคะ จากสัตว์ในราชอาณาจักรในกรณีต่อไปนี้ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ วงเล็บ 1 ค่ะ การขายผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งเกิดจากการนำเนื้อสัตว์ ส่วนต่างๆของสัตว์ไข่และผลพลอยได้จากสัตว์มาจัดทำโดยการปรุงแต่งด้วยการใส่สารปรุงรสหรือสารกันเสียหรือสารใดๆ ในลักษณะทำนองเดียวกัน และผลิตภัณฑ์อาหารดังกล่าวยังคงลักษณะเป็นเนื้อสัตว์ ส่วนต่างๆของสัตว์ ไข่และผลพลอยได้จากสัตว์ที่อยู่ในลักษณะของสภาพสด หรืออยู่ในลักษณะที่รักษาสภาพไว้เพื่อไม่ให้เสียหายในระหว่างขนส่ง หรืออยู่ในลักษณะของการรักษาสภาพเพื่อมิให้เสียเพื่อการขายปลีกหรือขายส่ง ทั้งนี้เฉพาะที่บรรจุกระป๋องภาชนะหรือหีบห่อที่ผนึกในลักษณะมั่นคง ซึ่งในความเห็นของพี่เก่งนะพี่เก่งมองว่าตัวหมูปิ้งเสียบไม้เนี่ยนะคะมันเป็นการแปรรูปจากหมูที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะออกมาเป็นชิ้นเล็กๆมีหมูมันนะคะสลับกับหมูเนื้อนะคะแล้วก็มีการเสียบไม้มีการปรุงรสต่างๆ แล้วก็พร้อมที่จะขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายต่อ มาดูเรื่องบรรจุภัณฑ์ตามข้อกฎหมายเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าการเอาชิ้นส่วนของเนื้อสัตว์มาปรุงแต่งนะคะ แล้วก็ปรุงรสต่างๆ แต่ว่ามันมีติดประเด็นหนึ่งคือว่าต้องอยู่ในวัสดุบรรจุภัณฑ์ที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ เคสของลูกค้าท่านนี้ค่ะเขามีการใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ซีลเป็นสูญญากาศนะคะ ก็ถือว่าให้ง่ายสำหรับการขนส่ง ประเด็นนี้ค่ะ ถ้าเรามองแยกกันเป็น2เรื่องนะคะ เรื่องแรกเรื่องของการนำเนื้อสัตว์มาปรุงรสแล้วก็มา ปรุงแต่งนะคะ อันนี้มันกลายแปรสภาพไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเรื่องของบรรจุภัณฑ์ถ้าดูบรรจุภัณฑ์มันก็จะไม่เข้าลักษณะของการที่เป็นบรรจุภัณฑ์มั่นคงถาวรนะคะ ก็จะดูแล้วก็ทั้ง2ประเด็นเนี่ยมันก็มีความกำกวมในเรื่องของตัวเนื้อกฎหมายนะคะ แต่ว่าถ้าในความเห็นของพี่เก่งเขามองว่าตัวหมูปิ้งนมสดเสียบไม้ขายแบบนี้ค่ะก็เป็นธุรกิจที่คิดว่าต้องเข้าแวตแล้วนะคะ เนื่องจากตัวหลักของตัวผลิตภัณฑ์นะคะมันมีการแปรรูปก็ปรุงแต่งแปรรูปไปแล้วนะคะ เคสนี้ลูกค้าเองก็ยังยืนยันว่าของเขาเองค่ะไม่มีการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะมั่นคงถาวร ก็เลยมองว่าตัวเองไม่เข้าแวตแต่ว่าพี่เก่งก็ได้เสนอแชร์ลิงก์ข้อมูลกันนะคะว่าในความเห็นของพี่เนี่ยพี่เก่งคิดว่าตัวนี้ต้องเข้าแวตเคสนี้ค่ะลูกค้าเองก็ยังมีความเชื่อในมุมของตัวเองนะคะว่าตีข้อกฎหมายว่าเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องเข้าแวตนะคะพี่เก่งก็เลยสรุปกับลูกค้าท่านนี้ไปค่ะว่าอาจจะต้องทำข้อหารือเข้าไปที่สรรพากรอีกทีนะคะว่าเราให้สรรพากรช่วยวินิจฉัยนะคะว่าเคสนี้เขาจดเข้าแวตหรือเปล่านะคะหรือว่าให้เข้าไปพบสรรพากรพื้นที่เลยก็ได้นะคะแล้วก็ปรึกษาหารือในเคสของตัวเองเลยนะคะเพื่อให้สรรพากรพื้นที่นะคะวินิจฉัยตีความออกมานะคะว่าต้องจดเข้าแวตหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าลักษณะของกฎหมายเป็นลักษณะของกำกวมแบบนี้นะคะหรือว่าเราตีความกันมีความเห็นแตกต่างกันนะคะก็อาจจะต้องให้ทางสรรพากรเป็นคนชี้ดูนะคะว่ามันต้องออกช่องทางไหนนะคะเพื่อจะให้ได้ยื่นภาษีได้อย่างถูกต้องนะคะเคสนี้ก็พี่เก่งขอแชร์กันประมาณนี้นะคะก่อนจบคลิปนี้นะคะพี่เก่งขอฝากสวิตของกลุ่มกินโปรไว้นิดนึงค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานทำบัญชีงานสอบบัญชีนะคะใบอนุญาตต่างๆนะคะเรามีใบอนุญาตที่เป็นฟิโก้นะคะใบอนุญาตมูลนิธิสมาคมรวมถึงเรื่อง FBL BOI ด้วยนะคะรวมถึง ERP ของ Odoo นะคะแล้วก็ RP ของ Orange Workforce ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ